ในคลิปนี้นะคะแอดมินจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ กิจกรรมอาบน้ำมนต์ที่บ้านสุวรรณบัญชานะคะ อาจารย์ยักษ์แดงจัดขึ้นเพื่อให้ลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ ได้อาบน้ำมนต์เสริมสิริมงคลก่อนวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ กิจกรรมนี้นะคะเราได้จัดขึ้นนะคะ วันที่ ห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะอาบน้ำมนต์กันนะคะ อาจารย์ยักษ์แดงได้ให้ลูกศิษย์ทุกคนทุกท่านได้สวดมนต์ก่อน เพื่อบอกกล่าวครูบาอาจารย์บ้านสุวรรณบัญชา
หังมัทเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน
และในระหว่างที่ลูกศิษย์กำลังสวดมนต์อยู่นั้น อาจารย์ยักษ์แดงได้เชิญบารมีท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณ ท่านพ่อยักษ์แดง ปลุกเสกน้ำมนต์มงคลในวันนี้ค่ะ คนแรกนะคะที่ได้อาบน้ำมนต์ก่อนใครนะคะในวันนี้นะคะ นั่นก็คืออกุ้งแก้วค่ะ ภรรยาของอาจารย์ยักษ์แดงนั่นเองค่ะ คนที่สองเจ้ลูกคิดนะคะ พี่สาวอกุ้งแก้วค่ะ เดินทางมาจากเกษตรนวมินทร์ค่ะ คนที่สามเรียกได้ว่าเป็นพี่ใหญ่ของบ้านสุวรรณบัญชาเราเลยนะคะ พี่เก่งนั่นเองค่ะ เดินทางมาจากกำแพงแสนนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ คนที่สี่ค่ะ คุณนุ่นแฟนพี่เก่งค่ะ เดินทางมาจากบางกรวยไซน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะคนที่ห้าพี่ขวดค่ะ กัลยาณมิตรของบ้านเราอีกหนึ่งท่านนะคะ เดินทางมาจากบางกรวยไซน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ คนที่หก อาจารย์น้ำปั่นพรหมยาน คนที่คอยเป็นสะพานบุญใหญ่ให้กับบ้านสุวรรณบัญชาตลอดไม่ว่าจะเป็นทำบุญแจกทานและทำบุญลงศพ อาจารย์น้ำปั่นพรหมยานเดินทางมาจากบางกรวยไซน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ คนที่เจ็ด คุณหลี่เหยาฉิน หรือคุณไพริน เดินทางมาจากประเทศจีน เรียกได้ว่านี่เป็นการอาบน้ำมนต์ครั้งแรกของคุณหลี่เหยาฉินค่ะ คนที่แปด คุณออฟ แฟนคุณไพริน เดินทางมาจากประเทศจีน เป็นอีกหนึ่งท่านที่ให้ความสนใจกับกิจกรรมของบ้านสุวรรณบัญชาตลอด คนที่เก้า แม่นางบุญยมาศ เดินทางมาจากบางนาค่ะ คนที่สิบ แม่หนึ่งกนกลักษณ์ เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครค่ะ คนที่สิบเอ็ด บ๊อบบี้ เดินทางมาจากบางนา บ๊อบบี้เป็นแอดมินอีกหนึ่งท่านของบ้านเราค่ะ คนที่สิบสอง อาจารย์ดาวยิปซี เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรี อาจารย์ดาวเป็นลูกศิษย์สายตรงรุ่นแรกที่ได้สืบทอดวิชาดูดวงและศาสตร์ตัวเลขจากอาจารย์ยักษ์แดงค่ะ คนที่สิบสาม พี่สุพิน แฟนอาจารย์ดาวยิปซี เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรี พี่สุพินเป็นอีกหนึ่งท่านที่ได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆจากท่านพ่อยักษ์แดงตลอด คนที่สิบสี่ พี่สุนเดินทางมาจากอ่อนนุช เรียกได้ว่าเป็นลูกศิษย์อีกหนึ่งท่านที่ได้รับลูกฟุกลูกเฮงจากท่านพ่อพระราหูบ้านสุวรรณบัญชาแทบทุกครั้ง คนที่ สิบห้า พี่อ๋อมแอมเดินทางมาจากสุทธิสาร คนที่ สิบหก พี่ออฟเดินทางมาจากสุทธิสาร พี่ออฟเป็นอีกหนึ่งแรงที่สำคัญเช่นกัน เพราะไม่ว่าอาจารย์ยักษ์แดงจะมีกิจกรรมอะไร พี่ออฟก็จะมาช่วยตลอด คนที่ สิบเจ็ด หนูรถเมย์แฟนพี่ออฟเดินทางมาจากสุทธิสาร ในทุกครั้งที่หนูเมย์ร้อยพวงมาลัยกุหลาบมาถวายท่านพ่อยักษ์แดงก็จะได้โชคลาภกลับไปทุกครั้ง คนที่ สิบแปด น้องไอดิน อายุ ห้า ขวบ ลูกชายของหนูรถเมย์และก็พี่ออฟเดินทางมาจากสุทธิสารค่ะ คนที่ สิบเก้า ตาลเดินทางมาจากหัวลำโพง ตาลคือนักเรียนไพ่ยิปซีคนแรกที่ได้รับเซนส์จากท่านพ่อยักษ์แดง คนที่ ยี่สิบ คุณปูเดินทางมาจากเมืองทองธานี คุณปูคือแอดมินตัวเต็งตัวจี๊ดอีกหนึ่งท่านของบ้านสุวรรณบัญชาเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบหลังบ้านหรือว่า artwork สวยๆ ก็ฝีมือคุณปูคนนี้แหละค่ะ คนที่ ยี่สิบเอ็ด น้องสาเดินทางมาจากจรัญสนิทวงศ์ค่ะ คนที่ ยี่สิบสอง พี่น้องสุกัญญาเดินทางมาจากอ่อนนุชค่ะ คนที่ ยี่สิบสาม คุณตี้ น้องเล็กของบ้านเราเดินทางมาจากเจริญกรุงค่ะ คุณตี้คือคนที่ทำบุญกับบ้านสุวรรณบัญชาเยอะมาก เพราะคุณตี้จะเป็นประธานต้นบุญในการทำบุญของบ้านสุวรรณบัญชาแทบทุกครั้ง คนที่ ยี่สิบสี่ น้องจุ๋มเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรี ทุกครั้งที่น้องจุ๋มเดินทางมาขอพรจากท่านพ่อยักษ์แดง น้องจุ๋มก็จะได้ยอดกลับไปปังๆทุกครั้ง คนที่ ยี่สิบห้า น้องเบียร์เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรี คนที่ ยี่สิบหก คนสุดท้ายของกิจกรรมนี้ นั่นก็คือแอดมินชมพูนุชค่ะ เดินทางมาจากหนองแขม น้ำมนต์ในถังที่เหลืออาจารย์ยักษ์แดงก็ได้กรอกใส่ขวดให้ลูกศิษย์นำกลับบ้าน เพื่อให้ลูกศิษย์ทุกคนทุกท่านเนี่ยได้นำกลับไปอาบเองที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล ก็จะเป็นบรรยากาศหลังจากที่อาจารย์ยักษ์แดงได้อาบน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์ครบทุกท่านแล้วการอาบน้ำมนต์เพื่อเสริมสิริมงคลที่บ้านสุวรรณบัญชาจะมีปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนห้า การอาบน้ำมนต์ในวันนี้นอกจากจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลก่อนวันสงกรานต์แล้ว น้ำมนต์ในวันนี้ยังช่วยล้างสิ่งอัปมงคล ล้างสิ่งไม่ดี ล้างเสนียดจันไร ล้างสิ่งที่มองไม่เห็น ล้างลมเพลมพัด ล้างคุณไสยมนต์ดำต่างๆ แล้วก็ล้างคำสาปแช่งให้ออกไป ล้างสิ่งที่ขัดดวงให้ออกไปสาธุกับทั้ง
สาธุ
ยี่สิบหก ท่านที่ได้อาบน้ำมนต์ด้วยกันในวันนี้นะคะ พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ ขอบารมีท่านพ่อยักษ์แดงและครูบาอาจารย์บ้านสุวรรณบัญชา เมตตาประทานพรให้ทุกคนทุกท่านที่อาบน้ำมนต์ในวันนี้ ขอให้ชีวิตดีขึ้นเจริญขึ้น ขอให้ชีวิตสุขสมบูรณ์มากขึ้นสมหวังสมปรารถนา ขอให้รวยรับทรัพย์ทุกคนทุกท่านค่ะ มีความโชคดีในวันนี้นั่นก็คือหลังจากที่ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ยักษ์แดงได้ใช้แป้งมงคลเจิมมือให้ทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆของบ้านสุวรรณบัญชา อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ